ค่าสวยครับค่าสวย9596ครับค่าสวย มีสิทธิ์เจอทองไม่ทองก็พระ ติดตามครับติดตาม โอเค แต่ค่าสวยจริง อ้าว
นะ
อ้าว
อ้าวเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยหยอ
เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว
วันนี้ดวงดี
ไม่รู้วันนี้เจอแต่เหรียญเลยนี่
โอ้ย
ว่าได้เป็นเหรียญ50 ตังค์แล้วนี่พักนี้ครับสตางค์รู้เปล่าล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
หยอเรียนนี้นะช่วย
เหรียญนี้เก่ามากเลยครับ
เออเก่าเก่า
เก่ากึ่งเลย ครับ